เจ้าไพ่เป็นอยู่บ่ไพ่เนี่ย โอ้ต้องไพ่ทางนี้บ่ เที่ยวไม่เห็นหัวแหลมบางหนาน้ำ
เขาก็สิพายเขาเอาเครื่องตั้งทางนั้น
โอ้
ห้อยเครื่องเขา
อ๋ออันนี้ใส่เครื่องอ๋อเรือใส่เครื่อง เอาเจ้าคือยังกันเอาท่านเอาลงบ่
บ่ว่าตัวนี้ มันข่อยตะปู
น้ำท่วมหัวบ่นี่
ห้วยหาเว้าเนาะ
ปลาแต่ฟังก็สูงกว่าแห้งดอกคือว่าน้ำเต็มนี่มันสิมันน้อยกว่านี่
บ่แล้ว ยามแล้งก็ไม่ไผ่ลำหนึ่งบ่ถึง
อยู่ยังสิไปถึงปลาน้ำแดงน่ะนะ
ยามแล้ง
น้ำบกก็เกี่ยวว่ามึง น้ำ
นี่บ่บกแล้วแต่ว่าขาดข้อ นี่ล่ะของเงินเรียกของนิดหน่อยนี่
โอ้เรียกมวนนี่บ่ สะดุ้ง
สะดุ้งกระจมเลย
โอ้นั่นบ่ โอ้สิได้เมืองเพิ่น
นั่นล่ะปลาโยนบุ้งกันหลายดี
ยกจะดู เจ้าสิไล่ก่อนแม่นบ่ไล่ออกก่อน
ว่าแล้ว
มึงยกเลย
เลย
สะดุ้งมื้อนี้มาเมืองเพิ่นยกสะดุ้งพี่น้อง มาถ่ายทำยกสะดุ้ง <laughs> เพิ่นยกแบบใด เนี่ยสะดุ้งเนี่ย อันนี้เพิ่นเบาลงนี่เนาะนี่เนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่นเบาลงมานั่งนี่
นี่เรียกข่อยอยู่นี่
เนาะนี่ดิห้อยผูกไว้
นี่ นึ่งแดด
จม
นึ่งแดด
อ๋อเรียกไว้นี่อันนึงโอ้ปองลงปองนี่เนาะ มันโจรมันสิปิวมาหอดอยู่วะมึงบ่เนี่ย
บ่ฮอดดอก
แต่ว่ามันเขียนนั่นเนาะแต่ว่าก็บ่อยากประมาทนั่นปะ เพิ่นเฮ็ด อันแต่ว่าคนนอนนี่พร้อมนี่แม่นบ่
แม่น
ยามมันได้ป่ามานอน
แม่น
ยามได้ป่านอน
นี่มันออกมานอนเดียวอยู่ตอนนี้ก็ได้
นี่
มื้อข่อยเอาลงมามันก็มานอนที่นี่
บ้านไหนนี่บ้าน
บ้านน้อยโนนสูง
มันน้อยโนนสูงอ๋อสะดุ้งมันน้อยโนนสูง
เฮ็ดนำกันสองสามคน
นี่ อันนี้ของเรา สามคนเด้นี่ เจ้าเฮ็ดไว้จักบาทสะดุ้งตัวนี้
โอ้ย หมื่นสองหมื่น 20,000อยู่ดอกทั้งด่างทั้งหยังเนี่ย
เนี่ย ทั้งด่างอ่ะ ด่างมันเท่าไรด่างมัน
ด่างมันก็แล้วแต่เพิ่นสิซื้อได้
ว่าอันนี้ของเจ้านี่เท่าไรอ๋อของเจ้านี่
ไปต่อเองมันเบิดบ่หลาย
อันนี้เราต่อ
ซื้อเอาก็ 8,000 9,000
โอ้ด่างหนึ่งอ่ะด่างใส่สะดุ้งนี่วะติ 8,000 9,000 ด่างใส่สะดุ้ง
ไปซื้ออยู่บ้านพ่อซ่า
นั่น
พ่อใต้พ่อเมียพุ่น
อ๋อบ้านคอทางยโสพุ่นน่ะ
แม่น
บ้านคอเขาเอิ้นบ้านคอบ้านหยังบ้านคอบ้านเหนือวะติ
ข้อใต้ข้อเหนือ
อ๋อทางพุ่นเขาเฮ็ดสะดุ้งขาย
แม่น
แต่อันนี้เจ้าเฮ็ดเองมันนี่
แม่น
โตโค้งมันนี่
แม่นเฮ็ดเองเบิด
โค้งเขาเฮ็ดเอง
พอผ่ามันก็ให้พ่อเฒ่าต่อให้ ซื้อได้นะต่อเองก็บ่หลาย เบิดประมาณ 3,000
สะดุ้งเพิ่นว่างแล้ว
แสดงว่าน้ำบกหลายมือน้ำมันถึงมันโป่งน้ำ
น้ำบกมันบ่น้ำเป็นกันนี่เนาะ นี่น้ำเป็นกันเลย อาดกวางมันยังนะ มันบกมันเลิกเนาะ
นี่มันเป็นโน่นปากข้อว่างย่ามเลย
ที่ มันเป็นทรงอยู่น้ำเจ้านี่บ่มองทรงมองน้ำเลิกอยู่นี่บ่
แม่น
มองน้ำเลิกอยู่ซื่อ
ช่วงของโน่น
มันอยู่เป็นมองไงเป็นหาด เจ้าได้มานอนมื้อนี่ให้ย่ามมันได้ก็มานอนอยู่
กูมานอนตลอดเพราะแต่ลงเกี่ยวเขานี่บ่ได้มานอนจักเที่ย
นอนโอ้เป็นแต่มวนเนาะนอนพี่
ข้าไปน้ำรถ
อันรถหยังรถอัน
เกี่ยวเขา
รถเกี่ยวเขา นี่สิได้มึงเพิ่นยกสะดุ้งนะมื้อนี้ มันสิได้บ่ ป่าน้ำก็หลายดึงน้ำยั่ง น้ำยั่งหลาย หอดแล้ว สะดุ้งเอาหม้อหนึ่งมาหนึ่ง หม้อหนึ่งใส่อิฐบ่นะ ใส่ปูนบ่สะดุ้งเจ้า
มันหนึ่งใส่ดิน
โอ้ยตู้เย็นเขามาใส่ใน <laughs> โอ้ยเป็นประโยชน์หมดตัวนี่
ตู้เย็นเดี๋ยวมา
นี่นะตู้เย็นข้างล่างนี่นะ
ล่องขางกิน นั่นแหละ
มันก็ได้ประโยชน์อยู่เนาะ
ดีตัวดี
ตู้เย็นเพิ่นเดี๋ยวมาห้องแค่ถัง
มันบ่แม่นเราลงง่ายๆเด้
มันขึ้นสนิมแม่นบ่
แม่นทั้งขึ้นปีเดียวขึ้นสนิม
เอาความบ่ ถังปีเดียวขึ้น
ตู้เย็นสิหลายๆปี
ตู้เย็นนี่ได้หลายปี เฮ็ด มันเพิ่นเดียว
ถือแล้ว เลยจะโดดโดด มันก็ขี่เรือผ่าน ก็สนิม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว สวด
<laughs> นี่ดอก มีจักตัว
นี่เลยว่าบ่มี นั่นเลย โอ้ยมีอยู่เข้าแล้ว แล้วนี่คือ เอามามันเรียกมาเลย
ฮะ
ยังลอยน้ำนั่นตัว
<laughs> ลอย
โอ้ยเมื่อยเหรออีหมอเมื่อยเหรอ
เก่งเนาะ
<laughs>
ขึ้นบ่ได้เด้อมึงบัด ตายตายมานี่มานี่
จมมันเนี่ย
มานี่
เงี้ยหมุน